เราจะรีวิวการเดินทางหลายชั่วโมงกว่าจะไปถึงปานามาซิตี้ครับ วันนี้จะเป็นคลิปการเดินทางไปปานามาซิตี้อเมริกาครับ ทุกคนครับตอนนี้เราเจอกับพี่เจ้าหน้าที่ Interchange แล้วนะครับฮัลโหลครับพี่
โอเค เป็นเวลาตี 4พร้อมกับฝนตกหนัก
ใช่ครับ
มากเนาะ
เรามากับฝนนะครับ
โอเคค่ะ
แล้ววันนี้นะครับไบร์ทก็ไม่ได้บินคนเดียวนะครับไบร์ทบินกับพี่เนยนะครับ ซึ่งพี่เนยก็เป็นคนที่เขาไม่เคยขึ้นเครื่องบินมาก่อนนะครับเขาก็แบบติดต่อกันมาเพราะว่าไปทำงานที่เดียวกัน ก็เดี๋ยวเราประจนภัยไปด้วยกันนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะไป wrap กระเป๋าแล้วก็เช็คอินครับ ทุกคนครับตอนตรงนู้นนะครับเป็นการที่เรา wrap กระเป๋านะครับ ทุกคนก็จะบริการ 200 บาทนะครับ ก็ดีมากๆเลยเพราะว่าเขาจะได้ไม่ต้องเปิดเราเยอะนะครับ ตรงนู้นตรงนู้น ตรงนู้น ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
สวัสดีครับไบร์ทนะครับ ตอนนี้เวลาตี 4 7 นาทีนะครับ วันนี้มากับ Interchange นะครับกำลังจะไปที่ปานามาซิตี้ฟลอริดานะครับทุกคนก็
คุณหันไปถามแม่พี่เนยเดี๋ยวเขารู้สึกไงบ้างเนี่ยมาส่งลูกสาว แม่เป็นไงครับมาส่งลูกสาวรู้สึกไงบ้างครับเนี่ย
ค่ะ ตื้นตันค่ะ ดีใจมากเลยค่ะ ได้ไปเปิดประสบการณ์ใหม่ค่ะ
ทุกคนครับตอนนี้เรากำลังรอเช็คอินนะครับเราก็มีพาสปอร์ตไทยของเรานะครับที่จะไปเช็คอินเมื่อกี้ พี่เบสเอามาให้นะครับแล้วก็ข้างในก็จะมีแบบพวก DS พวกเอกสารที่สำคัญนะครับและนี่คือกระเป๋าของเราเดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับว่าน้ำหนักจะเกินหรือเปล่าแต่ชั่งมามันไม่เกินนะครับเดี๋ยวไปรอลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ น้ำหนักผ่านนะครับทุกคน
เพราะฉะนั้นอาจจะวิ่งหน่อยนะ
โอเค
เพราะว่ามันอาจจะแล้วแต่ traffic นิดนึงค่ะ ทีนี้พอเสร็จจากฮูสตันเนี่ยเราต้องไปปานามาต่อถูกไหม แต่ตรงเนี้ยค่ะเรา
โอเค ก็มาส่งตั้งแต่หมายถึงว่าเริ่มตั้งแต่โครงการอยู่กับน้องมาจนถึงณวันนี้นะคะ ก็ขอให้น้องเดินทางปลอดภัย แล้วก็ถึงอเมริกาเนี่ยส่งไลน์มา เดี๋ยวยังไงให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าจะต้องทำอะไรต่อเมื่อเดินทางเข้าถึงอเมริกาแล้ว โชคดีนะคะ
ขอบคุณครับพี่ทุกคนครับตอนนี้เราก็มาซื้อซิมนะครับ Go Inter ของ DTAC นะครับทุกคน นี่ ราคาเท่าไหร่นะครับพี่
399 บาทครับ
399 บาทก็ใช้พาสปอร์ตเช็คอินนะครับอันนี้ใช้ได้ทั้งในเอเชียแล้วก็อเมริกาใช่ไหมพี่
ใช่ครับผม
โอเคครับขอบคุณครับ
เดินตรงบันได
โอเคบ๊ายบายกล้องหน่อยครับ
บ๊ายบายจ้า
See you อีก 2 เดือนนะจ๊ะ love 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 ทุกคนครับตอนนี้เราก็ผ่านด่าน
โชคดีโชคดีจ้า
security check เข้ามาแล้วนะครับทุกคนนี่คือสุวรรณภูมิที่เรา มักจะเห็นทุกคนเขารีวิวกันนะครับพี่เนยเป็นไงบ้างครับ
ก็คือตื่นตาตื่นใจมากเลยค่ะดิวตี้ฟรีที่เดินผ่านมาแบบ
เดี๋ยวขากลับพี่ต้องไปจัดแล้วแหละ ทุกคนครับตอนนี้เราก็มาถึง gate E7 แล้วนะครับเราก็มาถึงตอน 6:08 น.เราก็จะรอเขาเปิดตอน 6:40 เครื่องบินออกตอน 7:10 น.นะครับแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันบนเครื่องบินครับทุกคน ขึ้นเครื่องบินในรอบนานมากๆนะครับทุกคน ไม่ได้ขึ้นแบบโคตรนานอะ ไปได้ขึ้นเครื่องบินแล้วทุกคนเย้ คนแบบเต็มเครื่องเลยนะครับทุกคนเราจะเดินไปหาที่นั่ง 27C นะครับ ตอนนี้เราอยู่บนเครื่องบินแล้วนะครับทุกคนเรากำลังจะไปญี่ปุ่นนะครับไปเปลี่ยนเครื่อง ตอนนี้เรานั่งเครื่องบินมานานมากพอสมควรนะครับเขามีอาหารมาเสิร์ฟเราแล้วนะครับทุกคน นี่เลย วันนี้ผมสั่งเป็นน้ำแอปเปิลมานะครับ มีขนมปัง มีน้ำเปล่าเย็นๆมีอันนี้เป็นอะไรโยเกิร์ตหรือเปล่า โยเกิร์ตไขมันต่ำ นี่เป็นเส้นอะไรบางอย่าง ผลไม้นิดนึง แล้วก็นี่อาหารของเรา อาหารเช้า
Please remain seated and refrain from taking your baggage from the overhead compartment until informed otherwise.
นะทุกคนโค้ชผมถึงญี่ปุ่น ก็เช็คหน่อยนะครับ
Thank you for your cooperation.
ตอนนี้นะครับเครื่องเราก็ลงมาอยู่ที่ญี่ปุ่นเรียบร้อยแล้วนะครับเราอยู่ในสนามบินนาริตะเรากำลังจะไปที่เกต33เพื่อขึ้นเครื่องต่อไปฮุสตันนะครับทุกคน ตอนนี้เราก็ผ่าน security check ต่างๆมาแล้วเราก็กำลังจะเดินไปที่เกต33ครับ ตอนนี้นะครับเป็นเวลาที่ญี่ปุ่นก็คือบ่าย 3:48 น.เรามาถึงเกต33แล้วนะครับแต่ว่าเราจะไปหาราเมงกินกันครับ สนามบินที่นี่ก็แบบแบรนด์เนมเหมือนกับสุวรรณภูมิเลยนะครับทุกคน พี่เจอร้านอะไรพี่
เจอร้านราเมงค่ะ แต่ว่า คิวก็คือ
โคตรแน่น
หรือเราต้องเปลี่ยนแผน
เราเจอร้านราเมงแต่ว่าคนมันเยอะเกินไปนะครับ ไปต่อไปต่อยังมีเวลาอีกนิดหน่อย <laughs> ตอนนี้4 โมงเวลาญี่ปุ่นเราเครื่องออกตอน 5:25 น.เราก็จะกลับถึงเกตประมาณ5 โมงนะครับ นี่ทุกคนเราเจอเซเว่นอีเลฟเว่นของญี่ปุ่น แต่ว่าอยู่ในสนามบินอันเล็กนิดเดียวเอง สุดเกตตอนนี้เป็น ร้านของฝากนะครับทุกคน พี่ราเมงต้องจะกินต้องร้านนั้นแหละไม่เอาก็คือ ไปรอกิน มาม่าไทยที่อเมริกา พี่ตัดสินใจว่าอย่างไรครับ
กินราเมงร้านนั้นค่ะ
ไปครับพี่ไปเลยเราต้องเร่งฝีเท้าแล้วแหละ โอ้อะไรนะพี่
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าถ้าจะกินก็คือต้องตัดสินใจเลย
ใช่ไม่ทันพี่มันคนเต็มไปหมด โอเคพี่ยังไงเดี๋ยวขากลับพี่ก็ต้องมาญี่ปุ่นนะครับต่อตั้ง8 ชั่วโมงพี่ต้องไปหาราเมงกินให้ได้นะขากลับ <laughs> แต่ว่าขากลับผมไม่ได้กลับกับพี่เขานะครับผมไปโอกากับซีแอตเทิลต่อ
ได้
แล้วก็ผ่านด่าน boarding pass มาแล้วนะครับทุกคนเรากำลังจะเข้าไปในเครื่องบินแล้วก็ไปฮูสตันนะครับ อีก 13 ชั่วโมงนะครับทุกคนที่ สายการบิน United Airlines เดี๋ยวรีวิวให้ฟังว่าที่นี่เป็นยังไงนะครับฮัลโหล เราจะเดินผ่านแก๊ง business ก่อนนะครับ เราได้ดัง 45J เลยทุกคนเข้าไปลึกๆเลย ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงบนเครื่องของ United Airlines นะครับทุกคนในชั้น Economy ประหยัดที่สุดที่หาได้นะครับ นี่ครับวางขาก็จะเกือบกับชิดนะครับทุกคน ตรงนี้มีจอให้เราได้เล่นนู่นเล่นนี่นิดหน่อยแต่ว่าจอเนี่ยจะเล็กกว่าที่ ANA นะครับ แล้วก็ มีหมอนให้1ใบนะครับเอาไว้นอนนะครับก็ มีเหมือนเป็นผ้าห่มนะครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวรีวิวอีกทีหนึ่งก็คือตอนอาหารมานะครับทุกคน อันนี้คือไก่ที่เราสั่งมานะครับทุกคน หน้าตาโอเคเลยนะ อารมณ์เหมือนข้าวกล่องเมืองไทยมีข้าวด้วย เขาถามว่า chicken or pasta ไม่เลยนะทุกคนอร่อยอร่อยอร่อย
หนึ่งข้างในความคิดหนึ่งข้างในความฝัน ให้เธอลองคิดดูที่ชีวิตยังมีและใครจะไปรู้นะสิ่งที่เราใฝ่ฝันให้มีเธอนั้นเดินร่วมทางให้มีเธอนั้นอยู่ข้างหนึ่งข้างในความคิดหนึ่งข้างในความฝัน ให้เธอลองคิดดูที่ชีวิตยังมีและใครจะไปรู้
นี่เราก็มาถึงฮูสตันแล้วนะครับทุกคนเป็นเวลาประมาณบ่าย 3 โมงมันเราย้อนเวลามานะครับ ครับพี่เนย เรากำลังจะไปผ่านด่านตม.แล้วก็ตรวจกระเป๋านะครับทุกคน เดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังว่าเขาตรวจอะไรยังไงบ้างนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมไปตรวจกระเป๋าก่อนแล้วก็มาอยู่หน้าสนามบินของที่ฮูสตันแล้วนะครับทุกคนเรากำลังรอนะครับคนที่โบสถ์ที่ใบรู้จักเนี่ยเขาสนิทกันมากๆแล้วใบก็สอนพิเศษเขาด้วยเขากำลังจะมารับเราไปนอนบ้านเขาในคืนนี้นะครับแล้วก็พรุ่งนี้เครื่องจะออกอีกทีตอน 9:30 น.อ๋อเราจะเล่าให้ฟังว่าเมื่อกี้ตม.นะครับก็คือเข้าไปด้วยกันเลยนะครับถ้ามาด้วยกันนะเข้าไปด้วยกันแล้วก็
เข้าไปให้เขาเช็คเอกสารนะคนที่เช็คให้ไปก็คือแบบโคตรเก๊กอะแบบทำเป็นแบบเปิดทำทรงเปิดเท่ๆอะไรเงี้ยแหมโคตรเก๊กเลยนะแล้วก็ผ่านมาได้ดีอะตรงตมครับเขาจะถามว่าแบบว่ามาทำงานอะไรอะไรเงี้ยแล้วก็ถามว่ามีหมูกับมีอะไรนะผักมีอาหารกับมีแบบผักผลไม้มาได้ไหมก็ตอบว่าไม่มีนะครับเขาก็โอเคปล่อยเราผ่านมาได้อย่างราบรื่นนะครับแล้วก็เข้าไปพร้อมกันแล้วก็เช็คทีละคนแต่ไม่ได้แต่เมื่อไหร่เขาหยิบพาสปอร์ตให้เราแล้วบอกโอเคผ่านอย่างเงี้ยครับ กระเป๋าพี่เลยกระเป๋าเราทำอะไรบ้างเมื่อกี้
กระเป๋า เราก็เอาไปโหลดก่อนเลยแล้วเราก็ได้ boarding pass มาพรุ่งนี้เราก็เดินตัวลอยเลยจ้าเช็คอินชิล
ใช่ งั้นมีอะไรก็ถามพนักงานเลยนะครับไม่ต้องกลัวนะครับคำถามไปเลยเขาก็แบบช่วยเรานะครับพอเรา thank you จะบอกว่าอะไรพี่
ๆอือฮึ
<laughs> เพราะฉะนั้นนะมีอะไรก็ใครมาก็ถามไปนะครับเมื่อกี้เราเกือบจะเดินไปเข้า gate ไอ้นั่นแล้วอะใช่ไหมแต่เราก็แบบ
ไม่ได้ต้องนอนตรงนั้นจริงๆนะ
แต่พอเราแบบเอ๊ะปุ๊บเราก็ไม่เก็บมันไว้ในใจนะครับแล้วก็เข้าไปถามแล้วก็เดินลงมาแล้วก็เดินออกจากสนามบิน เพื่อมารอให้คนที่นี่มารับนะครับตอนแรกอะกลัวว่าจะออกไม่ได้ตอนหลังได้ ก็โอเคเพราะฉะนั้นถ้าใครมาแล้วแบบมีญาติมีอะไรอยู่ก็ให้เขามารับไปนอนก่อนได้ถ้าเราต่อเครื่องนานๆหรือว่าออกไปนอนหาโรงแรมข้างนอกก็ได้นะครับอย่างเมื่อกี้ดูก็แบบมี 1,500 2,000 ก็มีนะแล้วก็เรียก Uber ไปก็ลองดูว่าสะดวกแบบไหนนะครับ
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่บนรถแล้วนะครับเราก็กำลังจะไปที่บ้านของพี่นานะครับผม
Hello, welcome to America.
Woo, thank you very much. สวัสดีครับพี่นา ขอบคุณนะครับสำหรับวันนี้ น่ามาก เหมือนอยู่เมืองไทยเลยอ่ะ
เดี๋ยวแม่เอาให้
ทุกคนครับอันนี้คือบ้านพี่นานะครับบ้านน้องไนมาใช่ไหม <laughs> นี่อันนี้ดูหน้าตัวเองได้นะเห็นไหม อันนี้บ้านใครอันนี้บ้านใคร
บ้านหนู
บ้านหนูอันนี้คืออเมริกาเย็นมากทุกคนอากาศดีมากเลย
พี่ไว้ถือให้หน่อย
ไปเร็วไปเร็วขึ้นรถขึ้นรถ
น้องจะทำอะไรแป๊บเดียว
เร็ว 1 2 3เอา ว้าวเก่งมากไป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 ขึ้นรถขึ้นรถ นี่มาเซลฟี่ก่อน ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะไนมา
อเมริกา
อเมริกาอยู่ที่ห้างอะไรเอ้ยเขาเรียกอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไร
เราอยู่ที่ HEB
HEB อยู่กับใครบ้างนู่นหันไปหาพี่เนยเร็ว
อยู่กับพี่เนย
แล้วก็
พี่ไบ
ร์ทแล้วก็ใคร
น้องไนมา
แล้วก็
แม่
เป็นยังไงบ้างที่นี่ที่นี่ก็เป็นอารมณ์เหมือนกับร้านค้าบ้านเรานะ
มีโบด้วย
เหมือนอารมณ์โลตัส
ไปทางนู้นไปเอาไอติม
ไอติมทางนี้
ตรงนี้เป็นโซนอะไรคะ
เป็นโซนไอติม
โซนไอติมมาเดี๋ยวมาดูกัน อันนี้เรากำลังมาทำอะไรคะ
จ่ายเงิน
เรากำลังมาจ่ายเงินให้ตัวเอง
นี่
แม่กำลังกดเลย
แล้วก็ใส่ถุงตรงนี้ ลูกโป่งนี่น่ารัก สวยอ่ะ
ของเต็มเลย ดูดิคะ
เรากำลัง
จะไป
สตาร์บัค
สตาร์บัค
สตาร์บัค รถเราอยู่ตรงนั้น
ตรงนั้นตรงนั้น สตาร์บัคของเรา
ไม่หลับคืนนี้
ไม่หลับคืน นี่ 2 3ว้าวมันคืออะไรอ่ะ
มันคือมันเหมือนขนมแต่ด้านในมันมีเค้ก
โอ้น่ากินมากเลย
นี่
อร่อยไหม นี่ทุกคนไปได้มาแล้วนะครับ อร่อยมากกินที่อเมริกาแล้ว feel แบบ
มันก็ครีม
อร่อยไหม
อือหือ
milk cream โอ้พี่ไปอยากสั่งเป็น milk cream เหมือนกัน <laughs> แต่ไม่ได้อ่านเลยได้เป็น milk ธรรมดามาแต่ก็อร่อยมาก
เหมือนไทย
ลองชิมดิลองชิมดิชิมโชว์กล้อง
เหมือนไทย
เหมือนเป๊ะ ทุกคนครับตอนนี้เรากำลังมาเล่นเกมกับน้องไนม่านะครับ หาอะไรเล่น entertain กันหน่อยนะครับทุกคน หลังจากเราไปกินสตาร์บัคมา นี่ครับมีไอติมด้วยนะครับทุกคนไหน
แล้ววันนี้อ่ะ
นออาน่าแล้วก็เดี๋ยวนายมาจะเรียนภาษาไทยแล้ว
ชูชู
ปกติสอน
ชูกระชูกระชู
น้องไนม่าทางออนไลน์นะครับจะเป็นมุมนี้เวลาเขานั่งเรียนนะวันนี้เรามาสอนสดกันดีกว่า Are you ready?
ชูกระชูกระชู yeah
โอเคเรามาเรียนกันดีกว่า
อันนี้คือถ้าพูดรักหนู
ทำไงคะ
ถ้าพูดรักคือแบบนี้
ไอมา
จากนั้นก็ ไม่ช็อกโกแลต
วันนี้เรารสกระชิบอร่อยมาก นี่อร่อยไหม ไอ้กาแฟ
อร่อยมาก
ให้เราไปซื้อเมื่อกี้1 2 3
ตอนนี้เราเรียนภาษาไทยกับพี่บาย นี่เราตั้งไว้ตรงนี้ ฮะ
เป็นด้วยว่าเก่งว่ะ
พ่อมี
ทอแอ
แอง
งอ
งอแทง
อันแทงก่อนแล้วก็ขึ้นไปหาข้างบนก็คือไม่เอก
แท่
แห้ง
แท่งแท่งแท่ง
อย่างนี้เป็นต้นต่อไปสำหรับคืนนี้ไปนอนที่บ้านของพี่นาวนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันในวันพรุ่งนี้เช้าครับ บ๊ายบายครับ Good night
สวัสดีตอนเช้า
เย้ เราไปกิน breakfast กันไปหาอะไรกินยังไงบ้าง
บ๊ายบาย
<laughs> เป็นไงที่กาแฟยามเช้าของเรา
อร่อยค่ะเพราะว่าชงเอง
เยี่ยมเลยพี่นอนหลับเป็นไงบ้างเมื่อคืน
หลับหลับสบายมากแล้วก็คือแต่อากาศเย็นมากเย็นมากตื่นมาแบบ
มันหนาวมันหนาว นี่ข้าวเช้าของเราเอามันมาเวฟนะแล้วก็กินได้อีกหนึ่งมื้อ ทุกคนครับตารางของเราวันนี้ก็คือเราจะ ไปสนามบินตอน7 โมงนะครับถึงประมาณ8 โมงแล้วก็บินประมาณ 2-3 ชั่วโมงก็จะถึงฟลอริดา โอเคทุกคนครับตอนนี้เป็นเวลา7 โมงนะครับแต่ว่าพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเลย มันหนาวมากไงพี่หนาวไหม เก็บกระเป๋าก่อนนะครับ เขากำลังจะไปส่งเราที่ airport สนามบิน
หนึ่งข้างในความคิดหนึ่งข้างในความฝัน ให้เธอลองคิดดูที่ชีวิตยังมีและใครจะไปรู้นะสิ่งที่เราใฝ่ฝันให้มีเธอนั้นเดินร่วมทางให้มีเธอนั้นอยู่ข้างหนึ่งข้างในความคิดหนึ่งข้างในความฝัน ให้เธอลองคิดดูที่ชีวิตยังมีและใครจะไปรู้
โอเคไปแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายนายมา
สิ่งที่เราใฝ่ฝันให้มีเธอนั้นเดินร่วมทางให้มีเธอนั้นอยู่ข้างกาย
ครับทุกคนเราบ๊ายบายเขาแล้วนะครับ เรากำลังจะ ไปกันที่ฟลอริดาปานามาซิตี้ของเรา ทุกคนครับตอนนี้เรากำลังจะลงไป Terminal B เพื่อที่เราจะ ทำการใช้บันไดเลื่อน เรากำลังจะไป Terminal B นะครับ ต้องต่อรถไฟ ไป ตอนนี้เราทำอะไรครับพี่
ตอนนี้เรารอ subway อยู่ค่ะ
รออาหาร
ใช่
เฮ้ยไม่ใช่ subway มันแปลว่าอะไรนะพี่
subway แปลว่ารถไฟใต้ดินค่ะ
ภาษาอังกฤษวันละคำนะ เชี่ยโอ้ โคตรดีอะดีมากอะ เป็นแบบรถส่วนตัวมากเวอร์ อุ้ยถ้ามีแฟนต้องมากับแฟนอีกนะเนี่ยรอบหน้า คงไม่ได้มาที่นี่ทีเดียวหรอก <laughs> โคตรดีอะ เราจะไปทำการลงที่ป้ายต่อไปนะครับ ทุกคนครับเราโผล่มาจาก Terminal B นะครับ
Escalator ไปแล้วกัน
ใช่ สนามอะไรพี่ Escalator
Escalator is mean บันไดเลื่อน แต่ว่าถ้า elevator is mean lift
Yes เอองงนะ <laughs> เดี๋ยวก็ชินนะครับ โอเค หลังจากที่เราขึ้นมาจากรถไฟเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ เจอกับคนมากมายอีกแล้ว ต้องหาทาง
อุ๊ยน่าซื้อไว้
ไปดูไหมพี่วินาซ่าเนี่ยคนไทยชอบซื้อชอบใส่นะ ตอนนี้เราก็มีเวลาที่จะมาเดินดูของเล็กๆน้อยๆ
เสื้อ KFC บ้านเราเลยอะ ใช่ไหม
เหมือนนะพี่
เหมือน
คนหนึ่งเป็นพนักงาน KFC อุ้ยนี่ไงที่พี่ชอบฮอล
ไหนลองดูซิที่ประเทศไทยเธอซื้อมาเท่าไหร่
แต่ในสนามบินน่าจะแพง นี่แมสเหมือนที่ผมเอามาเลย ขายเป็นชิ้น
ก่อนแล้วเดี๋ยวเขา
พี่สรุปว่ายังไงนะ เราต้องรออะไร
ก็คือต้องรอเจ้าหน้าที่เรียก เป็นเหมือนแบบว่าเป็นไฟไป แล้วก็จะนั่งรอกันอยู่ตรงนี้
ใช่ไอประตูที่จะผ่านเข้าไปใน gate เนี่ยเขาจะยังไม่เปิดนะครับ จนกว่าจะถึงเวลา เพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยก็จะต้องมานั่งรอตรงนี้ เป็นไฟบินในประเทศ แล้วก็เครื่องบินน่าจะเล็กมากๆเหมือนกัน
กาแฟอีกสักแก้วเป็นยังไง
ไม่น่าเชื่อว่าเราจะมาอยู่ที่อเมริกาจริงๆนะทุกคน วันนี้วันที่2ก็ยังไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ มีหลาย shop เลยนะครับ มีแบบร้านขนมร้านเสื้อผ้า ก็เดี๋ยวเราจะรอจนถึงตอนนี้ 8:30 นะครับ เราจะรอจน 9:20 ก็จะเดินไปที่ประตูของเรา ตอนนี้เราได้เข้ามาข้างในแล้วนะครับ เรากำลังจะไป ปานามาซิตี้ ฟลอริดา เวลาที่เราต้องมาให้ทันนะอันนี้คือเก้าอี้ แล้วก็ อันนี้คือจุดหมายของเราไปตรงไหน gate เนี่ย อย่างอันนี้เขาไม่ได้เขียน เราก็ต้องไปดูที่บอร์ดเองแต่ถ้าเขาเขียนแล้วก็มาตาม gate ได้เลยนะครับ ส่วน terminal ก็ลองดูนะครับ ไป เรากำลังรอเครื่องบินนะครับ กำลังรอที่จะเดินทางแล้ว เครื่องบินน่ารักมากอะพี่เนย มาครับ เรากำลังจะเดินทางไปปานามาซิตี้ฟลอริดาครับตื่นเต้นจังเลย อากาศหนาวมากทุกคน อุ้ยเย็นเย็นสั่นเลย ทางเดินแคบๆ ที่นั่งเรา 24A นะครับ เข้าไปข้างในลึกๆเลยอะ ตอนนี้เราก็ได้เข้ามานั่งที่นั่งแล้วนะครับทุกคน เราได้นั่งหลังเครื่องที่สุดเลยพี่เนย รีวิวเลย
Good morning, everyone.
ยังเหลือที่ไหมพี่
Welcome aboard Express Flight 4329 with service to Panama City.
ยังแคบ กว่าเครื่องที่แล้วอีกอะ
As you find your seats, please place large items in overhead bins and smaller items
<laughs> เครื่องโคตรเล็ก แอร์เย็นมาก
in front of you. For those sitting in 1A, 3C, and 3D, you must place items in overhead bins.
นี่ก็คือ โอเคอยู่
Please make sure not force it in there as will cause the bin to break.
หนึ่งข้างในความคิดหนึ่งข้างในความฝัน ให้เธอลองคิดดูที่ชีวิตยังมีและใครจะไปรู้นะสิ่งที่เราใฝ่ฝันให้มีเธอนั้นเดินร่วมทางให้มีเธอนั้นอยู่ข้างกายข้างในความคิดหนึ่งข้างในความฝัน ให้เธอลองคิดดูที่ชีวิตยังมีและใครจะไปรู้นะสิ่งที่เราใฝ่ฝันให้มีเธอนั้นเดินร่วมทางให้มีเธอนั้นอยู่ข้างกายไปเราเดินทางไปเรา
The seatbelt sign is off.
ทุกคนครับเรามาถึงปานามาซิตี้แล้ว ว้าว
Don't forget to check your
ทุกคนครับตอนนี้เรามาถึงสนามบินปานามาซิตี้ ECP กันแล้วนะครับทุกคน เรามาดูว่ามันจะเล็กขนาดไหนสนามบินนี้ นี่คือสนามบิน เราจะต้องไปเอากระเป๋านะครับ Baggage Claim ตรงนู้นนี่ป้ายนี้ แล้วก็ follow ป้ายไปเลยนะครับ ลงไปเอากระเป๋ากัน พี่ถือ ไปดีปะ
ใช่ ได้ไหม
กระเป๋ามาไกลมากจากเมืองไทยของเรา เฮ้ย ครบแล้วเย้ ปลอดภัย กระเป๋าพี่สภาพเป็นไง
โอเค
ดีเยี่ยม เป็นอย่างไรบ้างพี่การเดินทาง2วันของเรา
เหนื่อยมาก
และแล้วนะครับทุกคนแล้วก็มาถึงอย่างเป็นทางการสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วพบกันในคลิปต่อไปกับการไปที่พักแล้วก็ ทำงานนะครับทุกคน วันนี้เราออกจากสนามบิน เหยียบแผ่นดินอเมริกาในเมืองที่เราทำงานแล้วโอ้โห พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับอย่าลืม Subscribe นะครับบ๊ายบาย พี่บ๊ายบายกล้องให้ผมหน่อย เย้
ออกประเทศไป Work and Travel มองดูวิวเมื่อเสียงพาเทลใช้ชีวิตแบบไม่มีสิ้นสุดมันไม่มีคำทิศมาคอยมาปักหมุดอยากจะเที่ยวหลายๆที่ใช้ชีวิตแบบ like me ยิ้มได้ทุกครั้งเมื่อเจอกับสิ่งนี้ feel me chill ดี